สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็จะพาทุกคนไปดูถนนเมืองไทยอีกแล้วค่ะทุกคนคือต้องบอกว่าเมืองไทยอ่ะมีถนนแบบว่า ดีมากๆ เขาทำถนนแบบดีมากๆนะคะทุกคน แล้วก็แต่ละอ่าเส้นทางนะคะ มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูว่าถนนเมืองไทยมันดีแค่ไหนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะเจ้าของคลิปนะคะบาโบนะคะที่เอาคลิปมาลงนะคะสำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบนี่ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ก็ขอทุกคนที่จะกดติดตามอูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือดูดูโฆษณาจนจบด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการ support อูด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปดูกันว่าถนนเมืองไทยจะดีขนาดไหนนะคะ ทุกคน เราจะใช้อะไรวัดนะคะว่ามันดีหรือไม่ดีนะคะ ทุกคนโอเคเราไปดูกัน
โอ้โห
อีหลีแล้ว อึ้งอีหลีแล้วนี่แบบโอ้เห็นคาตาเลย คาตาแบบชัดๆเจนๆชัดเจ๋วเลย
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ไอ้ท้องให้พี่ให้พี่น้องบ้านเฮานี่เห็นน้ำนี่ไอ้ท้องเอ้ย
แมน ซ่องคือผล
เอาใส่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 พิสูจน์
นี่ พิสูจน์ได้เห็นเลยนี่
หนึ่ง
นี่ ซ่องคืบ
สองคืบมันจักเส้น
ว่าคืบหนึ่งมัน สาวเส้นกว่าเด้
คืบหนึ่งเศร้าเส้น
แมน
สองคืบกาสี่สิบ
สี่สิบเส้น
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยโอ้โหมันนี่บาวเองกับที่ว่าอยู่ที่ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์พี่น้องนะฮะ บางบัวทองสุพรรณบุรีนั่นเองมากับบ่าวทองสำบายดีบ่าวทอง
สบายดี
จะมาอีกยังวะเนี่ย
โอ้มาเวียกมางาน
เฮ้ยมาเบียกไปงานคือว่าไปเบียกไปงาน
ฮะ
คือว่าไปเบียกไปงานมาอีกยังซะ
ก็ไปเวียกไปงานนี่แหละทางทางผ่านพอดีมาเห็นถนน
มาอีกยังแล้วมาเนี่ย เห็นอีกยัง ถนนอีกยัง
โป๊ดถูกบ่เคยพ่อบ่เคยเห็น
ป้าเราไปน้องเอ๋ยนะ
ถนนนี่หยังอันนี้
ถนนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปฟังหน่อยสักหน่อยพี่น้องเอ๋ยไปบนตรงหน้าก่อน
เออ
นี่ความหนา ว้าวอ่อนซ่อนนี่พี่น้องเอ๋ยอ่อนซ่อนถนนประเทศไทย อ่อนซ่อนลาย นะครับตอนนี้บาโบเองถือว่า พาท่านผู้ชมนะฮะมาเบิ่งนะฮะโอ้โห ความหนาของถนนนะพี่น้องนะฮะ อ่ะจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปเบิ่งตรงหน้าซะก่อนพี่น้องเอ๋ย นี่คือทุ่งนาพี่น้องนะฮะทุ่งนา ที่บอกกันเลยว่า เป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเองอยู่ที่ สุพรรณนะครับสุพรรณดินแดนบ้านป่า ว้าว แต่ว่าถนนคือแตกแหงพี่น้องเลยนะฮะ แตกแห้งแล้งนะฮะส่วนนี้บ่มีน้ำนะท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> แต่สิ่งที่น่าสนใจไปหลายกว่านั้นพี่น้องเอ้ยนะพาท่านผู้ชมมาเบิง สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจเนี่ยพาบ่าวทองมาเบิงถนน บ่าวทองแล้วก็ออนซ่อนถนนแห้งตอนนี้เนาะ จากจุดนี้นะฮะห่างจากสุพรรณบุรีนะฮะเข้าไปตัวสุพรรณบุรีสามสิบห้ากิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์นี่ฮะ สุพรรณบุรีนะฮะบางบัวทอง ว้าวมีการก่อสร้าง
อันนี้ถนนอย่าง
ถนนบางบัวทองสุพรรณบุรีไอ้
บางบัวทองสุพรรณบุรีโอ
แมนป้าถูกความนา
้ถมถนนมาครับอาจารย์โบ
ป้าถูก
ทางเข้างานดีดิ
ประเทศไทยประเทศใหม่ขนาดนี้เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ คอนกรีตอย่างดีเนาะท่านผู้ชมนะ ว้าว ตอนนี้บ้าวโบเองก็ที่ว่าอยู่ที่ถนนพี่น้องเอ้ยนะถนนคอนกรีตที่เพิ่นก่อสร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้เชื่อมต่อไปผู้ใดพี่น้องเอ้ยบาวโบมาจากกาญจนาหมายเลขเก้าทั้งหลายที่ตะเวนตกพี่น้องเอ้ยวงแหวนรอบกรุงเทพมหานครเชื่อมต่อจะไปสุพรรณบุรีโอ้โห พี่น้องเอ้ยนะมาครับบ่าวทองวันนี้ให้บ่าวทองเพิ่นเบิ่งความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปจักหน่อยก่อนนะก่อนสี่ผ้าทางผู้ชมมาเบิ่งถนนอีกเทื่อหนึ่งบาวโบเองก็ที่ว่าด้วยความที่ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยนะด้วยความที่อัศจรรย์ใจเห็นถนนเมืองไทยสุดยอดอีหลีนะการก่อสร้าง นี่แหละเพิ่นว่าการก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะการก่อสร้างที่ เป็นการพัฒนาแบบบ่หยุดยั้งพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งเอาเด้อพุ่นนะ ความหนา ป้า โธ่ ว้าว สุดยอดเพิ่นยังมีการก่อสร้างอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่ ตรงกลางก็จะเป็นต้นไม้นะฮะบาวเองผ่านไปไกลมากก็อดบ่ได้ที่จะถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นถึงการพัฒนาของประเทศไทย โอ้โห สุดบนาอีดีพี่น้องเอ้ยนะ สุดบนาแห้งนะฮะยาวไปยาวไปเพิ่นเจ็ดเป็นบางช่วงๆนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ ท่ามกลางทุ่งนามองไปฝั่งนู่นก็มีทุ่งนาหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะนี่คือธรรมชาติที่รายล้อมด้วยความเจริญเนาะพี่น้องโอ้ขอโทษขออภัยความเจริญที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ ปาโถ บ่าวทองข่อยเป็นยังไงเนาะบ่าวทองข่อยเนาะ ไปหาบ่าวทองข่อยจักบาทเดียวกันนะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะผลสะท้อนนี่ว่าการสะท้อนของภาษีนะ คนไทยเพิ่นเสียภาษีเนาะพี่น้องเนาะ และกะเพิ่นสีได้ตอบแทนด้วยการนี่สร้างพี่น้องเอ้ยถนนดีที่บาวโบเกริ่นไปก่อนหน้านะฮะ เพิ่นก็สิมีเงินมาเสียภาษีเด้ถนนดีการค้าขายดีการเดินทางดีการขนส่งดีเนาะพี่น้องเนาะรถโดยสารรถรับจ้างหยังก็แล้วแต่ขนพืชผักไป ตลาดก็ยังท่วงทันนะฮะอย่างว่องไวเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อถนนดีผล ค้าขายดีกำไรดีเพิ่นก็มีเงินมาเสียภาษี โอ้ ไอ้ท่องจะว่าจักเส้นไอ้ จักเส้นเนี่ย
สี่สิบเซนเกือบห้าสิบ
สร้างว่า
เอาอีดี
ใส่จะลองเอา
ซองคืบผล
จะลองเอา เอามือจะไปใส่ด้วยนะ
ซองคืบผล
เอาใส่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 พิสูจน์
นี่ พิสูจน์ได้เห็นเลยนี่
หนึ่ง
นี่ ซองคืบ
สองคืบมันจักเส้น
ว่าคืบหนึ่งมัน สาวเส้นกว่าเด้
คืบหนึ่งสองเส้น
แมน
สองคืบกาสี่สิบ
สี่สิบเส้น
โอ้พี่น้องเลยนะ
พุ่นเบิง
ปาโถ
เฮ็ดยาวไปฮอดพุ่นความซื่อของถนนแต่ว่า ค่อยบอกแล้วนะค่อยก็ยังเสียดายทางทางเก่ามัน
คือว่าท่าน
ทางเก่ามันยังดีเด้
ทั้งดี
ยังดีเด้
มันก็ไม่ทางไม้ใช่อีก
เฮ็ดทางใหม่อีกแต่ว่าเขาเขา
โอ้ขนาดดีมันเฮ็ดใหม่อีกหน่อยเนาะ
ทางเก่าเขาไม่ได้ถิ่มเด้ เขาเอาไอ้คอนกรีตทับใส่อีก
โอ
อีกชั้นหนึ่ง้ ป๊าดโธ่บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเด้อไอ้เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ก็เบิ่งเอานี่แหละ
เบิ่งเอาเด้อไอ้นี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยนะ
แม่น บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
วันนี้บ่าวบัวกับบ่าวทองสิพากันไปบางบัวทองเอ้ยไปสุพรรณบุรี
แม่น ไปสุพรรณบุรี
ผ่านมาเห็นอู้พี่น้องเอ๋ยนะพอโทษถนนคือหนาแท้ว่าท่านนะฮะ
อลังการหลายสุดยอดอีหลี
เป็นยังไงจับเป็นยังไงเป็นยังไงเห็นแล้วเป็นยังไง
โอ้ แบบว่าเห็นแล้วก็แบบตื่นตาตื่นใจแทน พี่น้องอ่าคนไทยที่มีถนน้ดีๆถนนคอนกรีตอย่างหนาอย่างอลังการแบบนี้นะ
โอ
ถนนตัวนี้นะนี่เบิ่งเขาเจ้าอ่าสร้างเขาเจ้าเทนี่
ฮะ
สิบปียี่สิบปีก็ยังคือเก่าบ่มีเพบ่มีพังดอกจังซี่
โอ้
มันหนาดี บางทีทางเก่าทางเดิมยังดีมันเทคอนกรีตทับอีกนะโอ้ยค่อยบอก
ป้าตรงตรง
บ่มีเพ
จะบ่เคยเห็นสิ
บ่ บ่เคยเห็น
นี่นะรถที่จะแล่นซุมือนี่ไอ้หนาจังสี่เด้
แต่ว่าเขาบ่ได้เห็นในตอนที่เขาเฮ็ดใหม่ๆ
อ๋อตอนตอนที่เขาเห็นเขาบ่เห็นเขาบ่เห็นตอนที่เนาะน่ะพี่น้องเนี่ยออนซ่อนน้ำบาวบนน้ำบาวท้องบ่เนี่ยป้า
แม่น นี่ อ่อนซ่อนแห้งอีดี
โต ป้าโต
ก็แม่นอยู่แล่นทุกมื้อทุก เวลาแต่ว่าบ่เห็นตอนที่เขาเจ้าอ่าเฮ็ดใหม่ๆนี่จังซี่นี่ ถ้าก็มาเห็นมื้อนี้แหละกับตาเห็นคาตาเลย
เอา ค่าตาเลยบ่
โอ้ บ่คิดบ่ฝันว่าเขาสิเฮ็ด อย่างหนาอย่างดี
เอาจังสีอาจังสีข่อยพาจะไปเบิ่งถ้าจะบ่เชื่อเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งจากนี่ไปสุพรรณบุรีสามสิบกว่ากิโลเมตร
สามสิบกิโล
แม่น
ป๊าโธ่
เพิ่นฟังนี่แหละเพิ่นก็สิเป็นอีกฝั่งหนึงเด้
แม่นติ
แม่แล้วอ้าย
โอ้โหเขาเขาเขาเฮ็ดฝั่งนี้ก่อนแม่นบ่
ป้าโธ่ เฮ็ดที่ละฟังแล้วไถสองฟังรถสิแล่นซ้ายซะ
โอ้นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ได้มาเห็นคาตาแล้วเมื่อนี้พี่น้องเอ๋ยถนนคอนกรีตเชื่อแล้ว
เสื้อแล้ววะ บ่าวลาวเสื้อแล้วพี่น้องประเทศไทยประเทศถนนขนาดนี้เลยเด้
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว อันนี้บ่แม่นตัดต่อได้ของจริงของแท้ อีดีออรอเด้พี่น้องเอ๋ย
ยาวไปสู่สายตาอาย
อ๋อโถซื้อเป็นสื่อสุดสายตาเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยอ่อนซ่อนหลาย
โอ้โห ไอ้ท้องครับ
อ่อนซ่อนแห้ง อีพ่ออีแม่เอ๋ย
เอาไอ้ท้อง โอ้ยอีพ่ออีแม่เลยบ่
เกิดมาแต่อ่าท้องพ่อท้องแม่ฮะก็เคยเห็นอ่าถนนเฮ็ดแบบใหม่ๆหมาดๆจังซี่เนาะทุกคนเบิ่งเต้นี่
มาสร้างว่าเจ้าสมา มาสร้างว่าเถอะเวอร์วังอลังการแท้
เอ้าบ่ได้เวอร์บ่บ่ได้เวอร์นี่อลังการดีนี่
ว่าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็น
บ่ทันได้เห็นเขาเฮ็ด อ่าเทคอนกรีตจังซี่ให้เห็นน่ะนะ
โอ
ปก้ติเนี่ยที่เขาเฮ็ดเฮ็ดแล้วนี่เขาก็จะมีบาริเออร์บังกันบ่
แมนแมนแมน
เขาก็บ่ได้เห็นเด้ อันนี้เขาเขาเขาเทใหม่ๆเด้เด้เขาเจ้าเทใหม่ๆได้นี่เทใหม่ๆเลย
ยาวสุดสายตา
ป๊า โถความยาวสุดสายตาเลย บ่ได้เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกอันเขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดแบบยาวไปเลยได้นี่ โอ้ย เฉพาะเฉพาะมองนี่นะ ไปฮอดพุ่นน่ะ เพราะว่าปูนนี่โอ้ยจักสิเบิดเป็นเท่าไหร่พุ่นแหละนี่
เอาประเทศไทยเพิ่นผลิตปูนเองนี่ไอ้
<coughs> มันสิเบิดจักกระสอบวะนี่
โอ้ แต่กระสอบมาท่าน
ฮะ เบิ่งแต่เฮาเฮ็ดเฮือนน่ะนะเฮ็ดเฮือนก็ยังเบิดหลายกระสอบเฮ็ดถนนจังซี่สิโอ้โห
โอ้พี่น้องเลยนะเอ้า ตอนนี้เบาบอกก็เบาท้องกันถือแต่ว่าเนาะไอ้เนาะ
ป๊าดโธ่ แม่น
ได้เห็นกับตาแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นเห็นกับตามาพิสูจน์โดยตัวเอง
นี่แหละประเทศไทยนี่แหละคือเมืองไทย
แม่นมาพิสูจน์โดยตัวตัวเองโดยตาตัวเองโอ้เห็นแล้วล่ะ สุดยอด อึ้งเลย เห็นถนน
บ่าวบัวกับบ่าวท้องมันว่าอึ่งแห้งบ่าวท้องมันว่าบ่าวท้องอึ่งอีหลีบ่เจ้าโอ้โห
ตั้งพูนพี่น้อง อีหลีแล้ว อึ้งอีหลีแล้วนี่แบบ โอ้เห็นคาตาเลย คาตาแบบชัดๆเจนๆชัดเจ๋วเลย
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ไอ้ท้องให้พี่ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นนำนี่ไอ้ท้องเอ๋ย
แมน แมน
นี่แหละคือประเทศไทยประเทศขนาดนี้เลยเลยพี่น้องเอ๋ยนะบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
แมน บ่แม่นธรรมดา
เดี๋ยวบาโบจะพาบ่าวท้องไปเบิงด้านในที่เชื่อมต่อไปสุพรรณบุรีพี่น้องเอ๋ยนะเดี๋ยวตามบาโบไปเลยกันแล้วกันพี่น้องนี่ฟังนี่เป็นถนนเนาะตามบาโบไปเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย
สุดยอดอีหลี โอ้ ยพี่น้อง สุดยอดอีหลีทุกคนเลยเบิ่งด้านหลังบ่าวทอง
บ่าวท้องบ่าวท้อง
ไม่ยัง
เป็นจังไดถนนเมื่อกี้นี่นะบ่
สุด สุดยอดอีหลี
สุดยอดอีหลี
แมนความหนาอลังการหลาย
เจ้าคือจังเสียว่า ตื่นเต้นคักแท้เรื่องนี้อ้าย
เอา ว่าอีหลีเรื่องถนนนี่เห็นอยู่แต่ว่า บ่ทันได้เห็นแบบ ตอนที่เขาลื้อแบบทางขางมันออกอะนะ วันนี้เขาลื้อแบบทางขางออกโอ้โหถนนคอนกรีตหนาขนาดนี้เลยติ
อ๋อ
บ่เคยเห็นบ่อีหลีนี่
งึดงอเลย
เนี่ย อันนี้คอนกรีตคือกันนี่เห็นบ่เฮาแล่นจังซี่นี่เฮาบ่ได้เห็นเด้บ่ได้เห็นเด้ว่ามันหนาเท่าใดเพราะว่า
แต่บ่เห็น ซื้อ
เพราะว่ามัน
จะเห็นแล้วว่าหนาวที่นี่
เออเห็นเห็นแล้ว นี่ที่มันแล้วจังซี่นี่เขาเขาบ่ได้เห็นนะว่ามันหนาเท่าใดเพราะว่ามันมีบาริเออร์มันบังแม่นบ่เขาเทบาริเออร์แล้วก็เทปูน
อ๋อ มีแบบแบบบัง
แม่นนี่ ความหนาเนี่ยเขาบ่ได้จักได้ว่ามันหนาเท่าใดแต่ว่าเมื่อกี้นี่ติโอ้โห มันหนาขนาดนี้เลยเตถนน
มันมันมันจะมันจะเงินอีหลีหรือเงินอีหลินนี่เนี่ยคอนเทนต์บ่เลยเนี่ย
เอา เอาอีหลีอีหลีบ่แม่นคอนเทนต์ของแท้นี่แหละ บ่แม่นคอนเทนต์นะนี่
อ๋อ อ๋อ
เห็นคาตานี่แหละของแท้ของจริงอีหลีนี่แหละ
ไว้อ้ายถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดนะรถสิบล้อรถพ่วงมันสิแล่นได้บ่มันถูกปานนี้อ้ายมาตรฐานของเพิ่นนี่นะ
เออ ก็แม่นอยู่ก็ยังว่าอยู่เอ้าถนนรถมันแล่นบ่มือหมดคืนแบบ บ่ขาดสายถนนมัน้
โอ ย
บ่มีแตกบ่มีร้าวโอ้สมพอดอก
เขาเขาสิว่าเจ้าบ้านนอกคักบ้านนอกแน่
เอาก็นอกอีหลีนี่แหละ สิบ่นอกจั่งใดก็นอกบ้านนอกอีหลีนี่แหละบ้านนอกเข้าในเมือง
นะจากถนนเที่ยวทายไปจากจุดนี้ห่างไปสามสิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยเข้ามาจังหวัดสุพรรณบุรี
แม่นติ
นี่อ้ายถนนที่ตรงดิ่งงามนะในเมืองเนี่ยนี่
โอ้ถนนตรงดิ่งเลยบ่เนี่ย
แม่นี่แหละเนี่ยถนนที่งามแบบตรงดิ่งเลยนะในเมืองสุพรรณบุรีอ่ะท้องมีโรบินสั้นพร้อมเด้
โอ สุดยอดอีหลี
สุพรรณบุรีศูนย์ราชการตรงไปชัยนาทนี่คือถนนเลขสามสี่ศูนย์พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อ่า
อยากให้บ่าวท่องอะไรเห็นกับภาพเรื่องแล้วเมื่อกี้นี่ขับรถผ่านไกลมาบ่าวท่องมา โอ้โหมันอีหยังน่ะ ห่วยบ่าวท่องถ่วงยังเนาะถ่วงถนน
เออถนนนี่แหละ
เพิ่นสร้างใหม่นะไอ้เนาะ
แม่นๆๆ
ฟ้าคอนกรีตเหล็กยางหนาเลย
แม่น
ก็เป็นหนึ่งความตื่นเต้นและก็เป็นหนึ่งความความรู้ที่บ่าวท่องได้เห็นกับตา
แม่น
ถนนคอนกรีตเมืองไทยยาวอีหลีงามอีหลีหนาอีหลีตอนนี้บ่าวกับบ่าวท่องก็อยู่ในเมืองแล้วพี่น้องเอ๋ยนะอยู่ในเมืองสุพรรณบุรี
แม่น อ่า
พาท่านผู้ชมมาเบิ่งถนนที่สวยนะ ถนนในเมืองเนาะในเมืองที่สวยที่สุดนะนะ
แม่นๆๆ
ตรงดิ่งเนี่ยเมืองสุพรรณบุรีอาจจะเมืองที่ผมนะ
ป๊าดโธ่
ว่า ถนนเขาเมืองจังหวัดใดกว้างขนาดนี้ บ่เห็นมีนะมีหน่อยเนี่ยบ่เห็นเลยเลย
แม่นๆๆตามที่เป็น
นี่สุพรรณเนี่ย
ตามที่เห็นเนี่ยบ่มี บ่ค่อยมี
จะเบิ่งนะพุ่นป้ายบอกทางก็ชัดเจนพี่น้องเอ้ยนะหน้าโลตัสนะ
แม่นๆๆ
บ่าวบอกกับบ่าวท่องก็ที่ว่าไปไสมาไสพี่น้อง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะทุกคนคือ โอ้ต้องบอกว่าแบบดูแบบสาวเออบาวโบนะคะทุกคน กับอาบ่าวทองนะคะทุกคนเหมือนจะแบบ ตื่นเต้นมากๆทุกคนคือการได้เห็นอ่าการสร้างถนนคอนกรีตของประเทศไทยนะคะทุกคนดู คือทุกคนเรารู้ได้เลยว่าทางอ่ะดีไม่ดีนะ รู้ดูจากความหนาของถนนได้เลยนะทุกคนเพราะว่าหนามากๆทุกคนคือจริงๆโอเคยเห็นที่ผ่านมาคือมันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะทุกคนคือแบบ มันแค่แบบหนานิดเดียวเองประมาณแบบเนี้ยเนี่ยทุกคน แต่อันนี้คือ ยี่อะไรสี่สิบเซนนะคะทุกคนคือเราแบบคืบแบบนี้ได้เลยสองคืบนะทุกคน โหแบบโอ้ยอลังการมากๆทุกคน อยากจะบอกว่าเมืองไทยอลังการมากๆแล้วก็เขาพัฒนาเรื่องถนนหนทางนี่คือแบบ ดีมากๆนะคะทุกคนคือเขาเอาใจใส่ในการใช้ ถนนหนทางในการขับขี่รถนะคะทุกคนถ้าทางเส้นทางดีนะคะไม่มีบ่อไม่มีหลุมนะคะทุกคนรถมันก็จะแบบไม่เพไม่แบบเพพังง่ายนะคะทุกคน ต้องแบบยกโป้ให้เลยประเทศไทยเอาจริงคือประเทศไทยนี่คือแบบ ตบมือให้ด้วย <laughs> คือแบบเส้นทางนี่คือโอ้ยทุกคน ดีมากนะคะทุกคนคือที่จากเราได้ดูเมื่อกี้นี่คือไม่ใช่แบบว่าเขาแบบเพิ่งทำนะคือแต่ก่อนเขาก็ทำแล้วนะคะแต่มันเป็นแบบเส้นทางอาจจะเป็นยางนะคะอาจจะแบบ ไม่ดีนะแล้วนะคะคือเขาก็ได้ทำใหม่ซึ่งแบบหนามากๆแต่ว่า ถ้าเราสังเกตดูนะทางที่แบบอยู่พื้นๆนะคะทุกคนคือเป็นทางเก่าก็คือดีอยู่แล้วนะโอว่ามันก็ไม่มีแบบว่าบ่อไม่มีหลุมมันไม่มีแบบว่าแตกอะไรนะแต่ว่าเขาทำแบบให้ดีขึ้นกว่าเดิมอะทุกคนเขาไม่ได้รอแบบว่าเออให้มันเพให้มันแบบว่า อ่ามันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปเอออย่างอะไรอย่างนั้นนะคะทุกคนคือเขาแบบว่ามีอ่ากำหนดหรือว่ามีอายุของมันนะคะถ้าถึงแบบอายุของมันแล้วนะคะเขาก็จะอ่ารื้ออาจจะรื้อแล้วก็ทำใหม่หรืออาจจะทำแบบทับอันเก่าเหมือนแบบที่เราได้เห็นเมื่อกี้นี้ค่ะนะคะทุกคน โอ้แบบ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่สุดยอดมากๆถนนไทยคือแบบดีมากๆนะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูคลิปอูจนมาถึงตอนนี้นะคะทุกคนก็ถ้าใครนะคะที่ยังไม่ติดตามก็ขอทุกคนที่จะติดตามอูด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่คอมเมนต์ให้กำลังใจอูนะคะทุกๆคลิปนะคะก็อูดีใจมากๆนะคะที่แบบ เอฟ ซี มาแบบคอมเมนต์ว่าเออสู้ๆนะอ่าทำต่อไปนะวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราอะไรอย่างเงี้ยคือต้องขอบคุณมากๆนะคะที่เมนมาให้กำลังใจโอนะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะอูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย